ครับตอนนี้นะครับฝนตกเล็กน้อยครับอากาศกำลังเย็นครับเรามาอยู่ที่ตลาดตันสุ่ยนะครับตอนนี้ตลาดนี้ก็จะขายของพวกของกินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไปดูดิว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างเนี่ย หิวอีกแล้ว โอ้ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ยืนดูบอร์ดที่เป็นแสดงภาพเกี่ยวกับของแปลกครับแต่ว่าเราจะไม่ดูแค่นั้นครับเราจะเข้าไปชมของจริงข้างในครับเข้าไปชมเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าแปลกๆบ้างนะครับ เริ่มต้นก็แปลกแล้วคุณผู้ชม นี่เป็นตั๋วเข้านะครับตั๋วเข้าก็อยู่ที่ประมาณ60 บาทไทยครับ จะดูซิว่ามันจะคุ้มกับ60 บาทหรือเปล่านะครับ Hey what's up Yo what's up ส่วนนี้ก็เป็นรองเท้าของคนจีนในอดีตนะคุณผู้ชม โดยที่คนจีนได้มีความเชื่อว่า ผู้หญิงเนี่ยเท้ายิ่งเล็กยิ่งเป็นคนที่มีบุญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใส่รองเท้านี้ตั้งแต่เกิดเลยครับ ตั้งแต่เกิดจนโตเนี่ย เพื่อให้เขาเท้าเล็กอยู่ได้แค่นี้ครับ